สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันกันก่อนโดยจะมีดาวศุกร์นะครับดาวเกตุสุริยะแล้วก็ดาวอังคารมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกันย์ลัคนากันย์นะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณนะครับคือดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่เขาเรียกว่าตำแหน่งที่สามของลัคนาคือตำแหน่งสหัชชะนะครับดาวพุธเนี่ยตำแหน่งสหัชชะเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นะครับเป็นตำแหน่งของนรราศีนระเนี่ยแปลว่ารูปคนนะครับเพราะว่าซิมโบลของชาวกันย์คือหญิงสาวพรหมจรรย์ถูกไหมก็คือหมายถึงว่า ลัคนากันย์ก็เลยได้ตำแหน่งเป็น องค์เกณฑ์อุดมนะครับอุดมนรราศีคำว่าอุดมนรราศีแปลว่าตัวเราเองเนี่ยจะได้ความอุดมสมบูรณ์ได้ในเรื่องของความเป็นเสน่ห์เมตตามีความคิดมีการตัดสินใจมีไหวพริบปฏิภาณในเรื่องของการแบบมีเชาวน์ปัญญานะครับมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะมีแนวโน้มทิศทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นดาวพุธเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่สามแปลว่าชาวกันย์ลัคนากันย์มีโอกาสจะเดินทางค่อนข้างบ่อยนะครับไม่อยู่กับที่ได้ทั้งทางใกล้และก็ทางไกลเพราะว่าเรือนชะตาของราศีพิจิกเนี่ยนะครับเขามีเรือนเชื่อมของราศี อ่าสาชะเนี่ยเชื่อมกับมรณะแปลว่าชาวกันย์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีการติดต่อสื่อสารเดินทางกับชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับหรือเดินทางไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะครับหรือคุณอาจจะเดินทางไปหาคู่ครองคนรักหรือไปหาครอบครัวที่อยู่ต่างประเทศเช่นสมมติว่าบางคนชาวกันย์อาจจะไปทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วอาจจะได้กลับไทยก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเอ่อเรามีเรือนเชื่อมกันนะครับเพราะพระฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวพันธุนะครับราศีธนูและเป็นดาวคู่เนี่ยตกในเรือนมรณะแปลว่าเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายหรือคุณอาจจะไปอยู่กับแฟนในต่างถิ่นแดนไกลบางคนอาจจะแต่งงานแล้วไปใช้ชีวิตในต่างถิ่นกับคู่ครองคนรักหรือคุณเองอาจจะอยู่กับคู่ครองคนรักที่ต่างถิ่นอยู่แล้วอาจจะกลับมาบ้านมาเยี่ยมบ้านนะครับก็ได้เช่นกันเนาะมันก็มีหลายกรณีนะครับในการเดินทางเนาะประมาณนี้ถามว่า แล้วตัวเราเองเนี่ยนะครับมีโอกาสดีๆใช่ไหมครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆในเรื่องของอุดมเกณฑ์แล้วมันยังมีอะไรที่ดีบ้างดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวเมื่ออยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์แปลว่าตัวเราเองเนี่ยคิดหรือทำอะไรมักจะมีความสำเร็จในทิศทางที่ดีได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมและได้ในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนั้นดีขึ้นนะครับแต่มันจะไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบสม่ำเสมอมันได้แบบทีนึงมาแบบพวดหนึ่งนะครับเยอะเลยแต่ตอนหายก็หายไปเลยนะครับมันจะมีมีมามาหายหายเพราะว่าอะไรมันได้รับอิทธิพลของดาวเกตสุริยาตนะครับที่กำลังโคจรเข้ามาแล้วดาวมฤตยูเนี่ยเล็งมาที่ดาว พุธนะครับมันก็เลยทำให้อุดมเกณฑ์นั้นน่ะมีความเพี้ยนไม่เสถียรนะครับก็คือแบบได้ได้หยุดหยุดหายหายมามาแบบนั้นเป็นต้นนะครับแต่ยังไงก็ยังถือว่าได้เนาะไม่เป็นไรนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อนะ ดาวพุธเนี่ยไปอยู่ในเรือนนั้นแล้วเนาะมีการติดต่อมีการสื่อสารกับญาติพี่น้องนะครับมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยเนาะประมาณนี้นะครับมีการติดต่อกับเพื่อนพ้องค่อนข้างเยอะนะหรืออาจจะเป็นแบบการติดต่อกับทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเล็งไปที่ภพสุภะด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่ออิทธิพลของดาว ศุกร์นะครับกำลังจะโคจรมาทับกับลัคนากันเนี่ยเป็นเรือนการเงินนั่นเองนะครับเรือนการเงินเนี่ยครองด้วยราศีตุลครองด้วยดาวศุกร์เลขหกนะครับอยู่ในภพเรือนวินาศอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกานะครับการเงินเนี่ยช่วง หนึ่งถึงสาม อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินอาจจะมีการตกหล่นสูญหายรายจ่ายเยอะนิดนึงแต่พอดาวศุกร์เนี่ยมากุมลักในช่วงวันที่สามพฤศจิกายนเนี่ยปุ๊บเป็นตำแหน่งนิจก็จริงนะแต่ได้ตำแหน่งเป็นอุดมนรราศีอีกหนึ่งดวงนะครับถือว่าโอเคมากๆเลยและเป็นดาวสุภะด้วยสุภะคือความสำเร็จสุภะคือเดินทางไกลและสุภะยังหมายถึงความสำเร็จด้วยเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์อ่ะได้อุดมเกณฑ์สอง สอง สองตัวแล้วนะครับก็คือดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นะครับทำให้ชาวกันลัคนากันนะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นเพราะความสำเร็จเนี่ยกุมลักเลยแปลว่าเราจะได้ในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวเราเองแต่นะครับศุกร์เล็งกับดาวราหูด้วยเห็นไหมมีเงื่อนไขตลอดนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ มีได้ก็มีเสียนะครับแปลว่าอะไรการเงินของเราเนี่ยจะเข้ามาทับตัวและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์แบบเงินเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่จะมีรายจ่ายเยอะนิดนึงเพราะดาวราหูเนี่ยเขาเป็นดาวอริของชาวกันมาจากราศีกุมเนี่ยไปอยู่ในเรือนคู่เนี่ยเล็งมาที่ตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยแปลว่าเราจะเสียเงินเสียทองมากขึ้น ข้อที่หนึ่ง ชาวกันย์ลัคนากันย์อย่าไว้ใจคนตรงข้ามมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ต้องระมัดระวังมากๆเลย จริงๆแล้วอ่ะไม่อยากให้เซ็นสัญญา ไม่อยากให้ทำธุรกรรมร่วมกับใครเลย ทำธุรกรรมของตัวเองได้นะครับ แต่ไม่ควรทำธุรกรรมร่วม นะครับ คือไม่ควรเซ็นร่วม เซ็นค้ำ เซ็นค้ำประกันใดๆ เรื่องการเงินโดยเด็ดขาดเลยนะครับ หรือจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่าง ไม่ควรเลยนะครับ ในช่วงประมาณ วันที่สามพฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ย ทั้งเดือนพฤศจิกาเนี่ยไม่ควรเซ็น ไม่ควรกู้ร่วม ไม่ควรเซ็นค้ำ ไม่ควรแบบลงทุนอะไรกับคนอื่นโดยเด็ดขาด เลื่อนได้เลื่อนไปก่อนในเดือนพฤศจิกานะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันในช่วงของเดือนธันวาค่อยว่ากัน การเงินของคุณจะได้แบบสะพัด ถ้าตัวคุณเองไม่ได้ทำลงทุนร่วมนะ ทำตัวด้วยตัวเองอ่ะได้ แต่มันจะมีรายจ่ายนิดนึง เราก็ต้องบริหารจัดการนิดนึงนะครับ เนาะ ประมาณนั้นก็ไม่ได้แย่อะไรเลย และมันยังไม่จบ มีอาทิตย์อังคารนะครับ อยู่ในเรือนการเงิน อาทิตย์มาจากภพเรือนวินาศ อังคารมาจากภพเรือนมรณะ อืม ไปอยู่ในเรือนการเงิน เอาเข้าไปนะครับ ชาวกันเนี่ยบอกเลยว่ารายจ่ายมาแบบ อืม เยอะนิดนึง แต่รายได้ก็เป็นอุดมเกณฑ์นะ ต้านรับเอาไว้ คือแบ่งรับแบ่งสู้อะ มันเหมือนทุกขลาภเลยในช่วงเดือนพฤศจิกานะครับ มันจะต่อในช่วงเดือนธันวา แสดงว่าใกล้ปลายปีแล้วนะครับ ชาวกันลัคนากันก็อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะหน่อย อันนี้ต้องดูดูตัวเองให้ดีด้วยนะครับ อาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยให้เราต้องจัดการต้องแก้ไข บางคนเนี่ยอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องของ อ่า การรีโนเวทบ้าน การผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับ รีโนเวทบ้านส่งเสียให้กับทางบ้าน เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นมรณะกับดวงชะตานะครับ พฤหัสบดีมาจากภพเรือนพันธุ พันธุแปลว่าบ้าน แปลว่ารถ แปลว่าที่ดินอสังหา อ้อ มีลุงของผมเนี่ยเป็นลัคนากันย์นะครับ เขาเนี่ย คือขายบ้านประกาศขายบ้านมาห้าปีแล้วขายไม่ได้ แต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างเยอะอะเนาะ มันก็อาจจะขายยากมากเลยนะครับ อยู่เชียงใหม่ตอนนี้ขายได้แล้ว เกือบประมาณ สี่ห้า ปีอะนานมากเลยนะครับ กว่าจะได้มาได้ตอนพฤหัสเนี่ยพันธุเนี่ยเป็นมรณะกับดวงชะตา และเป็นตำแหน่งราชาโชคเนี่ยทำให้ชาวกันลัคนากันเนี่ยใครที่อยากขายที่ดิน ขายบ้านขายอสังหา มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเลย แต่ แต่นะครับอาจจะได้ราคาที่ไม่ได้แบบเป๊ะๆอย่างที่เราต้องการเนาะประมาณนี้นะครับไอ้ต้องทำใจนิดนึงเนาะเราอยากขายก็ต้องขายนะครับเนาะเพราะว่าอืมเราก็เลือกไม่ได้อะเพราะเศรษฐกิจแบบนี้ใครจะมาซื้อในราคาสูงได้ถูกไหมส่วนมากเขาก็กว้านซื้อในราคาต่ำราคาถูกกันทั้งนั้นแหละมันยังไม่ใช่ช่วงอสังหาริมทรัพย์นะครับบอกเลยว่าปีหน้าก็ยังไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์นะมันจะต้องปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ละมั้งถึงจะทำให้อสังหานั้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ปีหน้ายิ่งอสังหายิ่งซบเซากว่านี้อีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นโลกาวินาศนะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของที่ดินนะครับ หรือปัญหาเรื่องของอสังหาเกิดขึ้นได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อาจจะยังถ้าขายได้รีบขายก่อนนะสำหรับชาวกันย์บอกไว้แล้วนะครับ อย่าหาว่าไม่เตือนเนาะ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ดีแล้ว ถ้าขายได้ขายได้ไปก่อนก็ขายไปเลยนะครับเนาะ ไม่ต้องไปสนใจขอแค่ได้กำไรคุณก็โอเคแล้ว น่าจะโอเคแล้วนะ อันนี้แบบนี้นะครับ แต่อย่ามาโทษนะว่าผมบอกให้มาขายนะ มันอยู่ที่คุณตัดสินใจนะครับ ผมแค่บอกแนะแนวทางว่าตอนเนี้ยมันคือช่วงที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า เอ่อ เมื่อกี้ไปถึงพฤหัสใช่ไหมครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องการงานกันต่อ อิทธิพลการงานของชาวกันย์นะครับ ชาวกันย์เนี่ยมีการงานของคุณคือราศีเมถุนนะครับ ของด้วยดาวพุธเลขสี่ ได้โคจรมาอยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับ ก็ทำให้การงานของคุณนั้นมีโอกาสที่จะได้สิ่งที่ดีตรงที่ว่าบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีผลงานนะครับ มีในเรื่องของการเติบโตในสายงาน มีโอกาสที่จะพัฒนา มีการเดินทางกับในเรื่องการงาน การติดต่อการสื่อสารมาเต็มสำหรับชาวกันย์เลยนะครับ เป็นจังหวะที่อาจจะเป็นขาขึ้นแต่ก็จะเหนื่อยหน่อย แล้วก็ต้องใช้ความอดทนความพยายามนิดนึง งานอาจจะเยอะ งานอาจจะสุมหน่อย มีเกศสุริยาตโคจรเข้าสู่เรือนการงานอาจจะทำให้การงานเนี่ยค่อนข้างแบบต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนนิดนึง แต่มันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของผลงานสิ่งต่างๆดี เพราะดาวพุธเนี่ยเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับ และอยู่ในตำแหน่งสหชะเนี่ยแปลว่าเราจะได้รับการยอมรับสนับสนุนส่งเสริมจากคนอื่นมากขึ้นนะครับเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการงานนั้นเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่แบบก้าวกระโดด แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งการโปรโมทในสายงานการมีการพัฒนาสิ่งอื่นๆใดๆนะครับมากขึ้นเนาะ แต่งานอาจจะเยอะนิดหน่อยให้เราต้องสะสางต้องเคลียร์ต้องแก้ไขดาวความสำเร็จก็กุมลัคนาอีก ทำให้เรามีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาได้ค่อนข้างสูง ใครทำการค้าการลงทุนก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ ใครที่ลงทุนฟังดีๆ ไม่ควรลงทุนเพิ่มนะครับ หรือถ้าจะเพิ่มจริงๆ ให้เพิ่มแบบอัตราส่วนแค่ประมาณหนึ่งในสี่หรือครึ่งเดียวของสิ่งที่คุณได้ เพราะถ้าเกิดคุณลงทุนมากเกินไป ศุกร์ราหูเนี่ยนะครับ เขาบอกเลยนะว่าเงินจะรั่วไหลนะครับ เราไปลงทุนมากเกินไปเนี่ยบอกเลยว่า คือศุกร์กับราหูเนี่ยบางทีใจใหญ่ใจโตกล้าคิดกล้าทำนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะสต็อกของเพิ่มหรือลงทุนเพิ่มมากเกินไป บางทีมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ ดังนั้นชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์อาจจะยังคงต้องประคับประคองไปในช่วงนี้บ้างนะครับ อย่างที่บอกว่าลงทุนเพิ่มได้บ้างแต่เล็กน้อยพออย่าเยอะเกินไปนะครับ ขายหมดอย่างน้อยก็ได้กำไรแล้วนะครับไม่ได้ไม่เสียมันไม่ขาดทุนนะแต่ถ้าเกิดเราลงทุนมากนะอาจจะขาดทุนได้นะครับอันนี้เตือนแล้วเนาะแล้วก็ทำรายรับรายจ่ายให้มันดีนะครับเพราะว่าการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามา รออยู่หรืออาจจะลงทุนมากเกินไปอันนี้ก็ขาดสภาพคล่องได้อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของ ความสัมพันธ์ความรักกันบ้างดาวความรักตกเรือนมรณะไปแล้วนะครับแต่ไม่มีดาวราหูแล้วสิทีนี้โอเคมันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ความอึดอัดความแบบอะไรต่างๆที่มันไม่ลงตัวในอดีตเริ่มจะมีโอกาสของการคลี่คลาย การแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีปัญหามันจะค่อยๆหลุดพ้นไป มรณะไม่ได้แปลว่าเสียอย่างเดียวทุกเรือนชะตามีดีและมีเสียนะครับทุกอย่างมีดีและมีเสียไม่ได้แปลว่าดีแล้วก็ดีอย่างเดียวไม่ได้แปลว่าเสียก็แปลว่าเสียอย่างเดียวดาวคู่เป็นราชาโชคและเป็นเรือนมรณะใครโสดจะได้พ่อไม้พราวเสน่ห์หรือแม่ไม้พราวเสน่ห์นะครับอันนี้สำหรับคนโสดเนาะจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูหน้าตานี่โอ้ดูดีมากราชาโชคนี่คือดวงดวงดึงดูดมากเลยนะครับเออประมาณนั้นและอาจจะเป็นคนดักต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนแบบต่างประเทศและอาจจะเป็นคนที่ผ่านการหย่าร้างมาก่อนเพราะมรณะแปลว่าการสิ้นสุดของเรื่องของความรักแล้วนะครับที่ในอดีตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเริ่มต้นความรักใหม่ๆเกิดขึ้นได้และดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งราชาโชคแปลว่าเขามีทรัพย์สินสลิงคานมาด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่บ้ายนะครับหรืออาจจะมีลูกติดด้วยซ้ำแต่เขามีทรัพย์สินมาด้วยนะครับประมาณนี้หรือใครนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของความรักที่อาจจะไม่สำเร็จหรือไม่สักเซสในอดีตอาจจะมีการฟ้องร้องคดีความมีปัญหาใจกันนะครับคุณมีโอกาสได้รับสินสมรสนะครับหรือการชดเชยบางสิ่งบางอย่างจากคู่ครองคนรักหรือบางคนอาจจะได้มรดกจากคู่ครองคนรักด้วยซ้ำสำหรับชาวกันย์เพราะมันเป็นตำแหน่งราชาโชคไงอยู่ๆก็ได้โชคลาภจากคู่แบบนี้เป็นต้นจากการหย่าร้างหรือจากการเสียของคู่ครองคนรักก็ได้เช่นกันนะครับเห็นไหมครับมันเป็นทุกขลาภสิ่งที่ได้ก็อาจจะเสียสิ่งที่เสียก็อาจจะได้แบบนี้เป็นต้นไม่มีได้และไม่มีเสียอย่างเดียวอันนี้คืออยากจะบอกบางคนแบบดีหรือไม่ดีดวงเนี่ยมันไม่มีหรอกครับดีหรือไม่ดีมันมีแต่ดีมากหรือดีน้อยหรือดีน้อยหรือดีมากเท่านั้นเองนะครับคงไม่งงเนาะสำหรับใครที่เคยฟังมาสำหรับชาวกันย์ก็มีสติกับการดำเนินชีวิตนะครับมีโอกาสที่เราจะได้ไปหาครอบครัวหรือไปหาคู่ต่างถิ่นแดนไกลและอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตข้างหน้าอดทนอีกนิดนึงแล้วชาวกันย์จะมีโอกาสความสุขความสมหวังได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ